สวัสดีครับ ในที่สุดผมหมอตี้และหมอโชคก็ได้มาแล้วนะครับ Certificate ของ ITI เรียกว่า ITI DIPLOMA
เป็นองค์กรรากเทียมระดับโลกนะครับที่กำหนดบทบาทของรากเทียม
ใช่ครับ
แล้วก็ทิศทางรากเทียมของโลกนะครับ
ใช่ครับ แต่มันไม่ใช่ของเราสองคนครับ มันคือผลงานของคุณหมอธนกิจและคุณหมอณัฐดนัยที่มีทำงานคุณตรงนี้
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บนะครับพบกับหมอโชคและหมอตี้นะครับอันนี้
บ สวัสดีครับหมอโชค ครับและวันนี้มีคุณหมอปั่นและคุณหมอเซตด้วย นะครับ
นะครับเราอยู่ที่ไหนครับพี่ตี้
วันนี้เราอยู่ในงานนะครับ เป็นงาน ITI Congress นะครับ จัดที่กรุงเทพในปีนี้นะครับ งาน ITI Congress เนี่ยมันเป็นงานประชุมของทันตแพทย์รากฟันเทียมนะครับ ITI จริงๆเป็นชื่อองค์กรของเรื่องของการศึกษานะครับ ที่ทำในเรื่องของการศึกษาวิจัยนะ เป็นองค์กรพูดง่ายว่า
ใช้คำว่าเป็นองค์กรชั้นนำสำหรับหมอรากเทียมเลยแหละ
ใช่ เป็นระดับนานาชาติ
และเก่าแก่แล้วก็ เป็นสากลยอมรับอันดับต้นๆเลยถ้าเป็นรากเทียม
ยอมรับมากๆใช่ครับ
นะครับ
ก็
ทีนี้เรามีแบบ สถานการณ์พิเศษวาระพิเศษอะไรครับ
คือมีมันหลายวาระพิเศษมากเลยนะในงานนี้หมอโชค จริงๆมันต้องบอกว่าผมอยู่กับ ITI มาเนี่ยนานพอสมควร
ครับ
นะครับ งานปีนี้เป็นปีที่ผมรู้สึก โหเรามีส่วนร่วมแบบทางอ้อมเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ครับ
นะครับ ตั้งแต่ว่าบุคลากรของเราอะครับ หลายๆท่านเนี่ยได้มีส่วนร่วมในงานนี้
ครับ
ไม่ใช่เป็นเพียงแค่เหมือนกับทุกครั้งที่ผ่านมาส่วนใหญ่ผมก็เป็นเพียงผู้เข้าร่วมประชุม เป็นแค่ participant คนหนึ่ง
ครับ
แต่ในครั้งนี้มันคือหนึ่งคือเรามีงานรับรางวัล
ครับ
นะครับ ซึ่งหน่วยงานของเราทันตแพทย์ของเราก็ได้รับรางวัลด้วย
ครับ
รวมถึง speaker นะครับ หรือวิทยากรที่จะได้ขึ้นบนเวทีของ ITI ที่จะจัดเนี่ย ซึ่งเป็นองค์กรที่ขนาดใหญ่
ครับ
ปีนี้เราดีใจมากเลยนะครับ ก็มีบุคลากรของเราก็ได้ขึ้นในเวทีด้วยนะครับ ทั้งแบ่งปันประสบการณ์นะครับ
ครับ
อีกทั้งยังได้รับ Certificate อีก ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ
อันนี้อยากรู้
เป็นไฮไลท์ของวันนี้เลย
ที่อยากจะคุยกันในคลิปนี้นะครับก็คือว่าวันนี้คุณหมอเสียกับคุณหมอปั่นเนี่ยเพิ่งได้รับ
นะครับ ครับ
บัตรหมาเลยคืออะไรครับ
ITI DIPLOMA ครับ เป็น Diploma
คืออะไรครับพี่ตี้
เป็น ITI DIPLOMA คืออะไร เดี๋ยวผมให้ครับสองท่านเขาอธิบายดีกว่านะครับแต่แนะนำนิดนึงก่อน
ครับ
สำหรับท่านที่อาจจะเคยเห็นหน้าคุณหมอเสียหมอปั่นมาบ้างแล้ว ในคลิปให้ความรู้ต่างๆ
แนะนำตัวนิดนึง
ขอนิดนึงดีกว่านะครับ แนะนำตัวนิดนึง
หมอเสียครับ
ครับผมทันตแพทย์ธนกิจอึ้งจิตไพศาลครับหมอเสียครับ
ครับผมส่วนผม หมอณัฐดนัยนาคสิงห์ครับหรือว่าหมอปั่นนะครับผมครับ
ก็เป็น
ทำงานกับเรานะครับ
ทันตแพทย์ที่ทำงานทางด้านรากฟันเทียมนะครับ
ใช่
ชำนาญกันไปในคนละด้านกันนะครับเนาะแต่ทั้งสองท่านนี้คือเป็นเรียกว่าความภูมิใจของเราแล้วกัน
ครับ ครับ
นะครับ เพราะว่า ITI DIPLOMA ที่มันคือเมื่อสักครู่ที่คุณหมอโชคถาม
ที่ภูมิใจมากคือ ITI DIPLOMA เนี่ยเป็นเหมือนกับ ใบประกาศนียบัตรใบแรกๆของเอเชียเลยใช่ไหม
ใช่ครับใช่
คือจริงๆอ่ะมันเป็นโครงการใหม่มากเพราะผมอยู่กับ ITI ผมเป็น ITI member มาตั้งแต่ยุคก่อตั้ง
ครับ
เป็นองค์กรที่ต้องบอกว่าเขามีค่อนข้างจะซีเรียสในเรื่องของ academic มากคือเรื่องของการศึกษางานวิจัยที่มีมาตรฐานที่ค่อนข้างจะสูง อย่างเช่นสมมติว่าการรักษารากฟันเทียมของพวกเราทำอย่างเงี้ยถามว่าในยุคแรกๆของหมอรากฟันเทียมเรายึดอะไรเป็น guideline เป็นข้อปฏิบัติหรือข้อกำหนดทางทฤษฎีเนี่ย
ครับ
กลุ่ม ITI เองเนี่ยเขาจะรวบรวม specialist ระดับ professor ระดับ top ๆของแต่ละประเทศทั่วโลก
มานั่งคุยกัน
มาก่อตั้งกัน แล้วก็มาตกลงกันว่าเช่นการรักษาแบบนี้มาตรฐานคืออะไรเราต้องใช้วิธีไหน
ใช่ อ่า
นะข้อเสี่ยงหรือว่าข้อจำกัดคืออะไร
อ่าฮะ
และมันก็มีการปรับปรุงมาทุกๆรอบๆมันจะมีเป็นรอบของเขานะครับเขาออกเป็น
ครับ
consensus ออกมาเหมือนข้อตกลงร่วมกันเลยว่า
อ่า
คุณหมอรากเทียมทั่วโลกนะมาตรฐานของ ITI เราคืออันนี้
ใช่เพราะว่าอันนี้ฝากถึงคนไข้คนไข้จะรู้สึกว่าเฮ้ยแล้วคลิปนี้ได้ประโยชน์อะไร หลายคนคนไข้เนี่ยไปหาคุณหมอเอ้ยทำรากเทียมทำรากเทียมเรามาตรฐานคำว่าทำรากเทียมอ่ะคืออะไรเนี่ยแหละครับ ITI เนี่ยก็เป็นคนกำหนดเซตมาตรฐานว่าอย่าง ITI Consensus เนี่ยก็คือเป็นการกำหนดมาตรฐานว่าถ้าในการรักษาแบบนี้รอยโรคแบบนี้ฟันแบบนี้ควรทำ1 2 3ต้องรอแบบนี้ฝังแบบนี้นี่คือสิ่งที่องค์กรที่สถาบันเลยที่เราเชื่อถือนะครับมาตรฐาน แล้ว ITI DIPLOMA เนี่ยยากไหมครับมันคือแบบประกาศนียบัตรพิเศษเลยเนี่ย
มันเริ่มจากนี้ก่อนผมจำได้ว่าผมได้ข่าวมาว่าทาง ITI เนี่ยเขาจะออก เรื่องของเหมือนเขาเรียกว่าเราจะพูดว่าอะไร
การศึกษาต่อ
มันเป็นเหมือนจริงๆมันไม่เชิงกึ่งการศึกษานะผมว่าเป็นเรื่องของการ certify
ครับ
เหมือนกับว่าอย่างเช่นในมาตรฐานของแต่ละแวดวงจะมี certify ของเขาเช่น ISO
อ่า อ่า
ใช่ไหมหรือว่าคุณอยู่ในวงการสาธารณสุขคุณอาจจะมี HA หรือมีอะไรก็แต่ที่
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นบุคคลหรือหน่วยงานใดที่จะผ่านมาตรฐานการรับรองแบบเนี้ยนะครับขึ้นมาถ้าผมพูดภาษาชาวบ้านง่ายๆคือ
อือฮึ
ITI DIPLOMA เนี่ยเขารับ
นี่คือแปะมอกเงี้ยเหรอ เฮ้ยแปะมอกแล้ว
ผมว่าสื่อสารแบบให้ฟังง่ายๆคือเขารับรองว่าทันตแพทย์ท่านที่ได้ ITI DIPLOMA เนี่ยสามารถจะกล่าวได้ว่าเป็นผู้ที่มีความชำนาญทางด้านเรื่องของรากฟันเทียม
รากฟันเทียมในระดับนานาชาติ
ในระดับ ใช่ครับ
อ่า
ซึ่งผมว่ามันน่าจะยากมากผมก็อ่านคุณสมบัติแล้วล่ะนะครับ
ครับ
อ่านไปมาเอ๊ะเรามันคงจะไม่ใช่แล้วเราน่าจะไม่ไหว
ทำไมอ่ะตอนอ่านเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ตอนอ่านเนี่ย เริ่มแรกเลยเนี่ยคุณหมอตี้แนะนำให้ผมสมัครแล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่เป็นองค์กรระดับโลกเลยนะเพื่อเราจะได้
ครับ
certify ว่าเราเนี่ยทำงานได้มาตรฐานระดับโลก
ครับ
ทีนี้พอเราไปดู criteria เนี่ยโอ้โหยาก ก็คือจะต้องส่ง8เคสที่มีความแตกต่างกันแล้วก็จะต้องมี follow up 1 ปี
โอ้โห1 ปี
ใช่ครับ
ในส่วนของรายละเอียดการเก็บเคสเนี่ยก็คือเก็บละเอียดเลยเหมือนอยู่ในมหาวิทยาลัยเลยครับ
คุณหมอโชคลองนึกดูนะสมัยที่เราสอบผู้เชี่ยวชาญกันในประเทศเราอะ
ครับ
คณะกรรมการน่ะก็คือผู้เชี่ยวชาญในสาขาของเราประมาณ 10 กว่าคนถูกไหม
ครับ ใช่ ครับ
แต่อย่างน้อยก็ยังเป็นภาษาไทย
อ่า
อาจารย์ไทยที่เราเห็นหน้ากันมานาน
อ่า
แต่ในคอร์สเนี้ยใน certificate ของ ITI DIPLOMA เนี่ย
อ่าฮะ
เขาเป็น ผู้เชี่ยวชาญระดับโลก
แล้วแต่ละสาขาด้วย
ใช่ครับ
ซึ่งเราก็มาแล้วเราในฐานะต้องบอกเราก็คนเอเชีย แล้วเราต้องไปเหมือนกันอย่างนี้สองท่านนี้เป็นตัวแทนเป็นนักเรียนนะกันพูดภาษาง่ายๆเป็นนักเรียนไปสอบกับอาจารย์ที่เป็น
ครับ
professor ทั่วโลก
จำตอนสอบตัวเองได้เลยคือโดนถ้าเป็นผ้าก็คือสะอาดครับโดนซัก ใช่ไหมคือแบบทำไมยูทำแบบนี้แบบนั้นอย่างนั้นเลยใช่ไหมครับ
แล้วมาตรฐานคิดดูเดี๋ยวเรายังสอบในมาตรฐานระดับมหาวิทยาลัยระดับผู้เชี่ยวชาญของประเทศแต่อันนี้มันเป็นขึ้นเป็นระดับ international แล้วเนี่ยผมว่ามาตรฐานน่าจะ เกรงอ่ะ
ยากด้วย
น่าจะแล้วก็การเตรียมเคสผมถามน้องๆดูก็ เรียกว่าครอบคลุมแทบจะทุกสถานการณ์ที่เจอในการเป็นหมอรากฟันเทียม
ทุกสถานการณ์ที่เจอ
ใช่ครับ
มันเป็นเคสประมาณไหนเราพอเล่าให้ฟังได้ไหมครับ
มีทั้งหมดจริงมันมี8เคสเนาะ ขั้นที่1ก่อนย้อนกลับไปก่อนก็คือขั้นที่1คือมันต้องมีการสอบเข้าก่อน ครับสอบ
อืม
อ๋อสอบเข้าด้วย
เข้า ต้องมีสอบเข้าด้วยก็คือการสอบเข้าก็คือเป็นความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการทำรากฟันเทียม
ใช่ อ่า
การต่อฟันบนรากฟันเทียมนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวITI Guidelines ที่หมอตี้เมื่อกี้บอกก็คือว่าปกติเขาจะมี ITI Consensus ออกมาว่าเวลาเจอเคสแบบนี้step ในการทำ1 2 3 ควรจะเป็นยังไงถามว่ามันมีทางอื่นได้ไหมไม่ได้บอกว่าอันนี้คือเราทำ
อืม
นี่คือทางเดียวที่ทำได้จริงมันทำได้หลายทางแต่ว่าอันนี้เขาถูกรองรับจากผู้เชี่ยวชาญที่เป็น professor จากทุกๆประเทศมารวมตัวกันแล้วว่าอันนี้เป็นทางที่safe
อ่า
ที่สุดแล้วก็ success rate โอกาสสำเร็จสูงที่สุด
อ่า
นะครับมันก็เลยเราเลยต้องรู้เรื่องพวกนี้ทีนี้พอเราสอบเข้าไปได้เสร็จปุ๊บกระบวนการต่อไปก็ส่งเคสนะจะมี8เคสด้วยกันก็จะมีฟันหลังซี่เดียว
ครับ อ่า
ฟันหลังหลายซี่
อ่า
ฟันหน้าซี่เดียวฟันหน้าหลายซี่มีฟันปลอมที่ร่วมกับรากฟันเทียมข้างบน
อ่า
ฟันปลอมที่ร่วมกับรากฟันเทียมข้างล่างหรือพวก overdenture อะไรพวกนี้นะครับ
อ่า
แล้วก็จะเป็นตัว complication ก็คือในกรณีที่ทำรากฟันเทียมไปแล้วผ่านไป 7-8 ปี 10 ปีรากเทียมแตกทำยังไงครอบฟันบิ่นทำยังไง
เจ็บ
นะครับรวมไปถึงอันสุดท้ายคือ follow up 3 ปีก็คือหมายถึงเคสเราที่เราทำเองกับมือเนี้ย
อ่า
ครบ3 ปีแล้วมันยังโอเคอยู่ไหมเราใช้การ maintenance ยังไงหลักการในการดูแลเคสแต่ละเคสเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่าใช่ครับ
อืม 8K แล้ว
ก็ต้องถือว่าเยอะนะครับหมอโชค
ครอบคลุมนะครับอืม
คือสมัยผมสอบผู้เชี่ยวชาญนี่ยังแค่3เคสนะผมจำไม่ผิดนะ 3 เคสนี้เราก็เตรียมกันตาเหลือกแล้วอันนี้8เคส
เออใช่ เพราะว่าการเตรียมเนี่ยมันไม่ใช่แค่ถ่ายรูปนะ
ใช
นึกภาพนะคนไข้บางทีเราจะเห็นว่าคุณหมอถ่ายรูปเนี่ยก็ถ่ายเตรียมไว้
่
record ใช่ไหมครับแต่ถ่าย8เคสแล้วแต่ละเคสเนี่ยมันมี detail ที่อยากจะต้องเตรียมอธิบายอาจารย์
ผมว่ามันอาจจะเหนื่อยในแง่ที่ว่าเราเรียนจบกันมานานมากแล้วก็
อ่า
จบเฉพาะทางกันมาก็10 ปีแล้ว
ใช่
ครับ
ทีนี้
ย้อนวัยกลับไปเป็นนักเรียน
พออายุเยอะ <laughs> พออายุเยอะแล้วต้องกลับมาทำอะไรพวกนี้การทำชาร์ตการนั่งกรอกรายละเอียดของคนไข้คือมันก็จะเหนื่อยตรงนี้เหมือนกันครับ
เพราะรูปถ่ายต้องถ่ายทั้งปากนะครับแล้วก็
อืม
ใช่
ต้องเช็คเรื่องปริทันทั้งปากเหมือนกัน
ใช่ ใช่ยกตัวอย่างอย่างนี้ที่หมอเจี๊ยบบอกคือสมมติทำแค่หนึ่งซี่แต่เราต้องตรวจทุกซี่อย่างละเอียดแล้วก็ charting ทุกซี่เหมือนสมัยเรียนเลย
มันคือก็คือมาตรฐานเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากการเรียนในมหาวิทยาลัยเลยแต่จะเข้มข้นนิดนึงในเรื่องของความรู้ที่เขาจะถามเราเพราะเขาถามในระดับผู้เชี่ยวชาญ
อยู่ในมหาลัยเลย
นะครับก็
ลึกมาก
ในส่วนของ Data ที่ใช้ก็เหมือนกันก็คือเขาดูตั้งแต่โรคทางระบบการรักษาคนไข้แบบองค์รวมการประเมินว่าคนไข้มีทางเลือกของการรักษาอย่างไรบ้างไม่เพียงแต่ว่าจะต้องทำรากฟันเทียมอย่างเดียว
ครับ
อืม
อันนี้เป็น option ที่เหมาะที่สุดสำหรับคนไข้หนึ่งคนแล้วหรือยังถ้าเกิดว่าไม่ใช่แผน
อืม
A แผน B คุณวางแผนว่าจะทำยังไง
อืม
อืม
โหยากเนาะ
ไม่ใช่แค่โชว์เคสเนาะอันเนี้ยในมุมมองผมอะ
แต่ผมรู้สึกดีนะ
ITI DIPLOMA เนี่ยลึกจริง
อืม
นึกภาพเนาะเราเห็นน้องๆหรือเพื่อนๆเราอะขึ้นไปบรรยายเคสที่แบบไอ้ยิ่งเป็นรุ่นน้องอะ โชว์เคสที่แบบ1เคสแต่เนี้ยคือตรวจทางระบบ
ครับ
แล้วตาม guideline หมดเลยแล้ว8เคสแล้วข้อมูลมันลึกมากอะอืม
ผมว่าดีนะผมว่ามองมีเป็นมาตรฐานที่ดูดีผมดีใจที่ตอนที่ผมเห็นว่า ITI จะกำหนด Certification นี้ออกมา
อือฮึ
เพราะว่าเจอคำถามระหว่างเป็นทำงานรากฟันเทียมมาตั้งจนจะเกษียณเนี่ย
ครับ
ชอบเจอคำถามว่าคนไข้อยากเจอคุณหมอเฉพาะทาง
ครับ
ทางด้านรากฟันเทียม
เออ
ทีนี้ต้องให้ความรู้นะตรงนี้แล้วกันว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยเนี่ยเราไม่มีคุณหมอเฉพาะทางทางด้านสาขารากฟันเทียม ในพระราชบัญญัติทันตแพทย์ของเรา
เพราะคำว่าเชี่ยวชาญหรือเฉพาะด้านน่ะจริงๆทำรากฟันเทียมเงี้ยใครก็ทำได้ในบริบทแต่ว่าคำว่าเชี่ยวชาญเนี่ยต้องมีบอร์ด certify
ครับ จริงๆมันจะต้องมีบอร์ดซึ่งในประเทศไทยเองเนี่ยเรายังไม่มีบอร์ดของสาขานี้อย่างเป็นทางการดังนั้นคุณหมอที่ทำทางด้านรากฟันเทียมในประเทศไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นถ้าเป็นผู้เชี่ยวชาญอาจจะเป็นเช่นผู้เชี่ยวชาญทางด้านสาขาทันตกรรมประดิษฐ์คือใส่ฟัน
ใช่ อ่า
สาขาปริทันตวิทยาคุณหมอโรคเหงือกหรือว่า
อ่า อ่า
สาขา ศัลยศาสตร์ช่องปากและ maxillofacial อย่างเงี้
ศัลยศาสตร์ช่องปาก
อ่า
ย คือมันก็เป็นสาขาที่แยกไปแต่ละอันแต่ไอ้รากฟันเทียมมันเป็นการเอาความรู้ทั้งหมดที่พูดมาสามสาขานี้มารวมกัน
ใช่ อ่าฮะ
แล้วประเทศไทยยังไม่มีและผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีได้แล้วว่าเป็นยังไง
ครับ อ้าวแล้วที่บอกว่าเป็นรากหมอรากเทียมเป็นหมอรากเทียม
คืออันนั้นอ่ะ
จบหลักสูตรรากเทียมเงี้ย
แต่หลักสูตรสอนรากฟันเทียมในประเทศไทยเนี่ยเริ่มมีแล้วเช่นหลักสูตรปริญญาโท
อ่า อ่า
ถูกไหมฮะหรือว่าหลักสูตรแต่หลักสูตร resident หรือว่าวุฒิบัตรเนี่ยยังไม่มีเนาะหมอโชคเนาะเพราะเรายังไม่มีบอร์ดสาขานี้
อ่าครับ บอร์ด คือก็ต้องบอกก่อนว่ามีสอน
นะครับ
ละเป็นหมอรากเทียมที่หลายๆสาขามารวมกัน
ความรู้นะมีสอน
เพียงแต่ว่าการเป็นผู้เชี่ยวชาญเนี่ย
การสอบเป็นผู้เชี่ยวชาญในประเทศเราอ่ะมันยังไม่มี
มันต้องสอบ อ่า
ในต่างประเทศบางประเทศเขามีแล้วนะครับแต่ของเรานี่พอมามีอันเนี้ยแล้วคุณหมอไทยถ้าเรา
อ่า สน
มีความสามารถพอ
อ่า
สามารถไปสอบผ่านมาได้ผมมองว่า ITI น่าจะเป็นองค์กรที่ถ้าคุณหมอรากฟันเทียมด้วยกันก็รู้อยู่แล้วว่าคือเก่าแก่แล้วก็
น่าเชื่อถือสุด
คุณภาพนี่คือระดับท็อปสุด
น่าเชื่อถือมากๆเลยนะครับ
นะครับ ก็ดีใจนะครับที่สองคนนี้เข้ามาได้ทีนี้บรรยากาศจะเอากลับมารีแลกซ์นิดนึงนะครับคำถามอาจจะเป็นคำถามที่แบบว่า คนไข้จะสงสัยแทนหรือว่าคุณหมอรุ่นน้องอาจจะสงสัยว่า
อืม
อย่างทั้งของคุณหมอพี่เสียพี่ปั่นเนี่ยก็อยู่ในแวดวงรากฟันเทียมทำงานกันมานาน
อ่า
จริงๆเราเคยเห็นหน้าเขาบนเวทีงานประชุมรากฟันเทียมระดับประเทศเราอยู่แล้ว
อยู่แล้วอ่า
ทำได้แล้วทำไมต้องไปเรียน ทำไมต้องเอากระดาษอีกสักใบมาประกอบกับวุฒิที่ก็มีอยู่แล้ว
อ่า
พอจะตอบได้ไหมครับ
ส่วนตัวผมคิดว่าจริงๆแล้ว การศึกษามันควรจะต้องทำอย่างต่อเนื่องเนาะ
อืม
อย่างที่บอกเราจบมา10ปีละเพราะฉะนั้นจริงบางอย่างที่ผมเคยถูกสอนมาเมื่อ10ปีที่แล้วตอนนี้ ก็คือ
ไม่ใช่
ล้าหลังละ
มันพัฒนามาเปลี่ยนไปไกล
มันมีเทคโนโลยีหรือมันมีวัสดุอุปกรณ์ใหม่ที่ทำให้เราไม่จำเป็นต้องใช้การรักษาแบบเดิม
อืม
เพราะฉะนั้นการศึกษาต่อเนื่องผมว่าสำคัญเนาะ จะศึกษายังไงก็ได้ไม่ได้บอกว่าของไทยไม่ดีเลยนะครับทุกที่การศึกษาต่อเนื่องดีเพียงแต่ว่าพอมันมีโอกาสที่จะให้ ศึกษา กับองค์กรที่เป็น ITI เงี้ยเรารู้สึกว่าด้วยชื่อด้วยเราเคยได้ยินมานานแล้วเวลาเรียนหนังสือ ITI Consensus ITI Guideline ก็เป็นสิ่งที่เราได้ยินอยู่แล้ว
อ่า
ว่ามันคืออะไร
อ่ะ
คอ
ใช่เพราะฉะนั้นพอมันมีโอกาสที่จะได้เข้ามาเรียนกับ ITI เราก็รู้สึกมันเป็นโอกาสที่ควรจะทำ
อือหือ
ใช่ครับ
และของคุณหมอเสียล่ะครับ
ก็ ผมคิดว่าเราจำเป็นที่จะต้อง keep update เพราะว่าเดี๋ยวนี้ digital dentistry มันไปไกลมาก ทั้งในส่วนของดิจิตอลทั้งในส่วนของการทำให้คนไข้เนี่ยได้ฟันที่เร็วขึ้นเจ็บน้อยลง
ครับ ครับ
มีค่าใช้จ่ายที่ลดลง
ครับ
ทุกอย่างพวกนี้มันเกิดขึ้นจากการพัฒนาของกลุ่มหมอด้วยกันนี่แหละครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราคอย
อือหือ
keep update เนี่ยเราก็จะเห็นว่าเอ้ยนานาชาติหรือทั่วโลกเขาทำกันยังไงแล้วเราก็เอามาปรับใช้กับคนไทย
อืม
บางอย่างใช้ไม่ได้ เพราะว่าเรามีลักษณะกายวิภาคที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ อ่า
นะคนไทยมีกระดูกที่เล็กกว่า
อืม
คนไทยมีกระดูกที่
เหงือกบางกว่า
เหงือกที่บางกว่า เราจัดการเรื่องนี้ยาก แต่พอเราเห็น
อืม
management ของการที่แบบเฮ้ยอันเนี้ยมันไปทำให้เราเกิดไอเดีย ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นคนไทยเราสามารถเอามาปรับใช้ยังไงได้บ้าง
อ่า
เพราะฉะนั้นพอเราอัปเดต keep update เนี่ยคนไข้ได้ประโยชน์
ครับ
เพราะว่าคนไข้ก็จะได้รับการรักษาที่ทันสมัยที่สุด อัปเดตที่สุดแล้วก็มีประสิทธิภาพมากที่สุด
อือหือ
อืม
อือหือ
สิ่งที่คนไข้กลัวมากที่สุดเลยคือเจ็บ
กลัวเจ็บอ่า
ทุกวันนี้มี digital guided surgery
อือหือ
ครับ
มีการวางแผนที่แม่นยำมากขึ้น มีเอ็กซเรย์ที่พัฒนาได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้ก็คือสิ่งที่มันยังอยู่ในช่วงของการพัฒนา
อือหือ อืม
แล้วถ้าคนไข้เขากลัวอีกอย่างหนึ่งคือกลัวแพงนะครับหมอโชคมีคำตอบไหมครับ
จริงๆคำว่าแพงของรากเทียมเนี่ยก็คือเงินที่มันต้องใช้จ่ายเนาะครับแต่สำหรับผมคำว่าแพงสำหรับคนไข้ด้วยละกันเนาะการจ่ายซ้ำซ้อนนะครับเล่าเป็นเคสแล้วกันว่าผมเองเนี่ยได้รับเป็น second opinion เยอะคืออาจจะทำที่อื่นมาแล้วมาถามผมว่าทำแล้วไม่ถูกใจเป็นยังไงเคยเจอเคสคุณป้าเนี่ยทำแล้วเนี่ย จ่ายเงินไป 300,000 นะครับ
อืม
แต่ได้ฟันที่เป็นตัวชั่วคราวแล้วก็รากเทียมที่ฝังมาเสร็จเนี่ยฝังเยอะตัวด้วยแต่ว่าเหงือกร่นหมดเลย
อืม
คือไม่มีการเตรียมแผนที่เหมาะสมแล้วกับคนไข้อะไรเงี้ยแล้วก็ไม่มีการ follow up ซึ่งแบบเนี้ยเราต้องทำซ้ำหรือของเก่าทำใหม่
อืม
จ่ายอีกเท่าหนึ่งคำถามอันนี้เรียกว่าแพงไหม เพราะฉะนั้นการทำรากเทียมจริงๆอ่ะ
อืม
ทำทีเดียวไม่ต้องที่เราก็ได้ไม่ต้องกับพวกผมก็ได้นะครับเลือกคุณหมอที่เราไว้วางใจแล้วเขาดูแลเราได้ตลอดเพราะมันเหมือนซื้อรถแพงสักนิดนึงอ่ะแต่ใช้ได้แบบ20ปีเงี้ยกับซื้อรถจากประเทศจีนที่อาจจะลอยแพเราแล้วตอนเนี้ยผมก็โดน
บางบริษัท
ใช่
อ่า
ใช่ไหมครับ ซึ่งผมก็คิดว่าตรงเนี้ยอยู่ที่ดุลยพินิจของคนไข้ เอาที่เหมาะสมครับเอาที่เราสบายใจนะครับ
ขอเสริมตรงนี้ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้ว มันอยู่ที่ความพอใจของคนไข้รวมไปถึง ความเข้าใจกันระหว่างคนไข้กับหมอด้วย
อืม
ยกตัวอย่างเช่นเวลาคนไข้มาปรึกษาผมอย่างเงี้ยไม่ใช่ทุกคนที่ทำด้วย
อ่า
สมมุติเราบอกโอเคเคสนี้ผมว่ามันต้องอย่างนี้นะมีหลาย step มากเลยแต่เขารู้สึกว่าทำไม เราจะพอสังเกตเขาไม่ได้พูดนะครับแต่เขาจะนั่งอย่างนี้
อ่า อ่า
แล้วก็อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกได้ว่าเขามี question แล้วว่าทำไมต้องทำนู่นนี่นั่นหลายขั้นตอนทำไมต้องเยอะทำไมไม่ใส่รากเทียมหนึ่งซี่จบ
อ่า อ่า
ทีนี้ในกรณีเหล่านี้ผมมองว่าโอเคถ้าเกิดสมมุติเราคุยกันเข้าใจว่าสิ่งที่เราต้องการให้เนี่ยมันคือการรักษาองค์รวมที่ทำให้สภาพช่องปากคุณดีขึ้นไม่ใช่แค่ใส่ฟันหนึ่งซี่
อืม
อันนี้ถ้าคนไข้มองและเห็นความสำคัญของเรื่องนี้เหมือนกันแปลว่าเราไปด้วยกันได้
อ๋อ
แต่ถ้าหมดอย่างเคสนี้ผมไม่ได้บอกว่า สุดท้ายเขาต้องมาทำกับผมผมรู้สึกว่าโอเคถ้าคุณหาคนที่ต้องการจะใส่ฟันหนึ่งซี่แล้วจบ
อืม
แล้วปัญหาอื่นๆช่างมัน
อืม
เราไม่ได้ว่าคุณเพียงแต่ว่าเราต้องเข้าใจกันว่าเราจะสื่ออะไรแล้วเขาอะต้องการสิ่งที่เราสื่อหรือเปล่า
อื
อืม
ม
ในส่วนของการวางแผนการรักษาเนี่ยโดยทั่วๆไปผมจะไม่ได้บอกคนไข้ว่าเราต้องทำแบบนี้เท่านั้น เราอาจจะมีแผน
อืม
A แผน B แผน C
ใช่
ตามงบประมาณหรือความต้องการ เราอาจจะเริ่มต้นจากแผนที่ถูกก่อน เพื่อวางแผนไปทำแผนที่แพงในอนาคตเพราะเราไม่ได้แปลว่าเราจะต้องใช้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดณเวลานี้
ครับ
เราสามารถที่จะทำเผื่อไว้
อืม
เป็นเฟสได้
ใช่เพื่อลดความรุนแรงของการที่เราจะต้องสูญเสียฟันในอนาคต
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราประวิงเวลาช่วงนี้ไว้ อาจจะด้วยตัวชั่วคราว อาจจะด้วย
ฟันปลอม
ใช่ถูกต้อง
อืม
ผมว่าคอของเรา4คนอาจจะคล้ายกันก็คือพาคนไข้ไปจุดจากสุขภาพไม่ดีอ่ะให้เขาดีขึ้นแต่ระหว่างทางเนี่ยจะเร็วจะช้าจะถูกจะแพงเนี่ยมันแล้วแต่คนไข้
ใช่
แต่ว่ามันต้องปรับโรคให้หายก่อนแล้วค่อยๆคีปตรงนี้ไว้แล้วค่อยๆพัฒนาให้เขาดีขึ้นดีขึ้นจะได้ไม่ต้องทำซ้ำแล้วซ้ำอีกถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่
ครับ
สุดท้ายอยากเสริมนิดนึงคือหลายคนบอกเนี่ยเฮ้ยใบอย่างเงี้ยเราเห็นคนนั้นคนนี้ก็ถือกัน
อืม
ITI DIPLOMA เนี่ยมันต่างจากใบที่อย่างผมเองก็เคยได้
ครับ
เราไป intern เราไปศึกษาคอร์สต่างประเทศคอร์สหนึ่งก็ได้ใบมาแล้ว
คือมันจะเป็นเรียก Certificate of Participant Certificate ในโลกแวดวงนี้มันมีอยู่แบ่งหลักๆสำหรับผมนะแบ่งเป็น2อย่าง Certificate ว่าคุณได้เข้าร่วมงานประชุมนี้
ครับ
คุณเข้าร่วมในอีเวนต์นี้
ครับ
หรือคุณได้ทำการทดสอบแล้วผ่านแล้วจากมาตรฐานนี้มี2แบบ
ครับ
แต่อันนี้มันเป็น Certify ที่ไม่ใช่เข้าไป attend ไปร่วมเฉยๆคือมันต้องมี process ของการทดสอบความรู้ความสามารถด้วย
ซึ่งอยากจะบอกว่าจริงๆใบเนี่ยที่เราพูดกันวันนี้นะครับไม่เหมือนใบอย่างผมเองเคยได้เราไปแค่ดูแต่ไม่ต้องสอบนะเขาก็ให้เราว่าเราเข้าร่วมแล้ว
ครับ ใช่แล้วอาจจะเป็นประชุมรากเทียมระดับโลกซึ่งจัดกันทุกปี
ถ่ายรูป
แล้วประชุมกัน2วัน3วัน
ถ่ายรูปกับ professor นู่นนี่นั่นเราก็ได้แล้วโอเคแล้วคนไข้ก็เชื่อมั่นว่าเราพัฒนาแล้วแต่เนี่ยได้ยากกว่าเราพี่หมอโชคคือภูมิใจมากว่าต้องอ่านหนังสือต้องสอบถูกป่ะสอบยากไหม
อ่า ก็ได้
ยากมาก
ยากนะ ผมเห็นเขา
ไม่อยากเห็นหน้า
ผมเห็นช่วงตอนเขาเตรียมงานอย่างมีช่วงที่เราไปประชุมนานาชาติที่เกาหลีคุณหมอปั่นต้องปลีกตัวไปวันหนึ่งเพื่อไปเตรียม
อ่า
คนอื่นไปเที่ยวกัน
เคสพวกเนี้ย
<laughs> นี่นั่งอ่านหนังสือ
ใช่ไหม
เออ
แล้วก็
ก็ต้องเตรียมตัว
ขนาดทั้งสองท่านแต่สองท่านก็จะสองท่านจะดีหน่อยคือผ่านการลงมือทำเคสมาเยอะมากแล้ว
อ่า
นะครับแต่อาจจะต้องไปดูในเรื่องของ
เตรียมคำตอบแหละ
ทำเตรียมคำตอบนะครับให้ดี
เออเตรียมคำตอบความรู้จริงๆมีแต่ว่าการเล่าเรื่องไล่เรียงร้อยเรียงเรื่องเนี้ยมันมีความสำคัญในการ
documentation อีก
present ถูกไหมครับอ่า
ก็สำหรับทันตแพทย์น้องๆที่แบบว่าอยากจะแบบ ทำแบบพี่เชฟพี่ปั่นบ้างเนี่ย มีข้อแนะนำไหมครับ
แนะนำจริงๆอย่างที่ผมบอกผมแนะนำเรื่องการศึกษาแนะนำอยู่แล้วควรจะศึกษาไม่ว่าที่ไหนก็ตามผมว่าดีหมดทุกที่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกัน
อ่า
แต่แน่นอนไอ้ถ้าเกิดเป็นองค์กรที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางสมมุติอย่างในประเทศไทยก็สมาคมรากฟันเทียมสมมุตินะครับ
ครับ
อะไรอย่างงี้ที่มันมีคนรู้จักเยอะอะไรอย่างสมมติต่างชาติก็คือITI
อ่า
หายใจ
อะไรเงี้ยมันก็เป็นตัวช่วย ให้เรา มั่นใจว่าสิ่งที่เราได้เนี่ยมันมีคุณภาพ
อืม
อืม
เนี่ยครับเรียนเลยผมรู้สึกว่าควร
นึกภาพง่ายๆก็หมอสองคนนี้ได้ผ่านแปะมอกเรียบร้อยแล้วผ่านมาตรฐาน
ใช่
นะครับ
<laughs> มาตรฐานแน่นอน
เพราะฉะนั้นจริงๆก็อยากจะฝากว่าการทำรากฟันเทียมนะครับก็ทำได้ทุกที่นะครับไม่ต้องกลับเล่าย้ำนะครับสิ่งที่เราออกมาสื่อตรงนี้นะครับก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรา
นะครับ ครับผม
ในการพัฒนาทีมของเราหมอของเราแล้วก็ เนี่ยมาตรฐานจริงๆระดับโลกเลย
ครับ
กว่าจะได้ใบนี้มาไม่ง่ายนะครับไม่ใช่ใครจะซื้อก็ได้นะใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ส่วนในของการที่ได้ประโยชน์จาก ITI DIPLOMA เนี่ยก็คือว่าการที่ผมสอบ ITI DIPLOMA ได้เนี่ยก็คือเราจะได้เข้าไปอยู่ใน community ของ ITI อย่างสมมติว่าล่าสุดเนี่ยงาน ITI Congress อะ CEO ของ ITI
ครับ
และ President ของ ITI บินมาเพื่อมอบรางวัลให้เราโดยเฉพาะ
โอ้
เขามีดินเนอร์ที่เราได้ไปทานอาหารร่วมกับเขาได้คุยถึง vision ของบริษัท เพราะนั้นเราเหมือนกันเราเป็นคนวงใน เพราะนั้น
อืม
พอเวลามันมีการพัฒนา อะไรก็ตามที่ใหม่และดีกับคนไข้มากขึ้น
มา อ่า
เราจะเป็นกลุ่มแรก ๆที่ได้เอาความรู้นี้
คนไข้หมอเสียกลุ่มแรกๆเลย
ถูกต้อง อย่างทุกวันนี้เรา ผมได้รับสิทธิ์ใช่ให้สอนในส่วนของการใช้งานของตัว
อันนี้เรื่องจริงนะ
Straumann BLX ซึ่งก็ถือว่าเป็น
ตัวใหม่
system ที่ใหม่ที่สุด
อันนี้เห็นภาพ
ดี
เปรียบเทียบ
พจน์มาก
ที่สุด
ง่ายๆนะเหมือนหมอเสียอยู่เป็น Apple น่ะแล้วมี iPhone 18 แล้วอ่ะ
tier แรกอะประเทศ tier แรก
ใช่
เออ
เราก็จะเห็น
โอ้
teaser เป็นคนแรก
ใช่
ใช่
สุดยอด
แล้วก็อย่างคนไข้ที่มาเจอคุณหมอเสียเองเนี่ยอันนี้เรื่องจริงเลยนะในประเทศเป็นคนไข้หมอเสียเองเพราะหมอเสียเนี่ยเพิ่งได้รับรางวัลนอกจากอันนี้ในงานเนี้ยลืมบอกคุณหมอเสียก็ได้รับรางวัลแชมเปี้ยนของ
อ่า
BLX มา
อ่า
คุณหมอโชคก็ได้แชมเปี้ยนของ C พานมา
อ่าฮะ
คือทั้งรากเทียมดีไซน์พิเศษที่แข็งแรงและติดแน่นเนี่ยอย่าง BLX เป็นรุ่นที่แพงที่สุดของ
อ่าฮะ
Straumann นะ
ครับ
คุณหมอเสียเองก็ทำมาในจำนวนที่มากที่สุดในประเทศ อย่าง
แชมเปี้ยนนะครับอ่า
เป็นแชมเปี้ยนนะครับส่วนของหมอโชคเดี๋ยวไว้คลิปหน้านะครับเพราะว่าคลิป
ครับ
คือ
นี้เราไม่อยากจะพูดถึง
คนไข้ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดเร็วกว่าคนอื่นด้วยใช่ไหม
ใช่
อ่า
เพราะว่าทั้งสองท่านก็คือ
นี่มันเป็นข้อดีเนาะ
อืม
ครับ
จริงๆเพราะการที่ได้แบบ เป็นอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
จริงๆอ่า
หมอ professor เก่งๆอ่ะ ก็กลับมาเมื่อก่อนเราเป็นหมอตัวเล็กๆ
อ่า
เดี๋ยวนี้ก็มีอาจารย์ professor หลายท่านก็เริ่มรู้จักเรา
อ่า
ถูกไหมครับผมเห็นผมแอบเดินผ่านนะเขาก็คุยกับพวก
ครับ
professor แล้ว
อ่า
เราอยู่มา 20 ปี professor ยังไม่รู้จักเลยนึกออกไหมฮะหมอหนุ่มๆมานี่รู้จักกันละ
อ่า อีกอันหนึ่งที่ดีสำหรับคนไข้นะครับหลายคนชอบถามว่าเอ๊ะทำไมหมอที่นี่หน้าเด็กจัง
วันนี้เจอบ่อยมาก
ต่อไปครับหมอทุกคนหน้าเด็กและก็อยากหน้าเด็กนะครับเราไม่อยากแก่แต่สิ่งสำคัญคือหมอที่ทำให้คุณหน้าเด็กแต่ฝีมือเขาไม่ธรรมดานะครับ
ครับ ใช่แล้วก็ แต่ผมก็มุมมองว่าหมอเก่งไหมหมอเก่งไหมเนี่ยผมก็จะสบายใจมากขึ้นเพราะอยู่ดีจะให้ผมเป็นในฐานะเป็นเจ้าของธุรกิจเนาะจะไปพูดว่าหมอเขาเก่งอะไรเงี้ยบางทีมันก็พูดไม่ได้
อ่า ใช่หลายคนถามว่า
แต่เงี้ย องค์กรระดับนานาชาติก็ให้ certify มาแล้วก็ไม่ได้บอกว่าคุณหมอเราเก่งกว่าใครแต่ว่าเนี่ยครับพอจะทำให้คนไข้เกิดความเชื่อมั่นได้มากขึ้น
มารับรองแล้ว เป็น2ใบของเอเชียนะครับ
ครับเป็นก็ต้องบอกว่าถ้าในเรื่องของประเทศแน่นอนอยู่แล้ว2คนแรกของประเทศของเอเชียด้วย
อ่า
คือกลุ่มแรกของโลกแล้วกันว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับเพราะ
อ่า
certification นี้เป็นมาตรฐานใหม่ที่ทาง ITI เนี่ยเพิ่งกำหนดออกมา แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะกำหนดมาทุกๆปีนะครับผมมองว่า
อืม ไม่ง่ายด้วยที่จะผ่าน
ในแต่ละรอบที่เขาเปิด ให้ทันตแพทย์ทั่วโลกเข้าไปอย่างรอบนี้เข้าไปสมัครกันตั้ง 20-30 คนเนาะ ก็มีผ่านไม่กี่คน นะครับ ก็ดีใจแทนประเทศไทยด้วยนะครับ
คนไข้เรานะครับสบายใจได้คุณหมอเราผ่านระดับนี้เลยนะครับยากจริงๆ
ครับ
นะครับขอขอบคุณทุกคนที่คอยติดตามนะครับฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ Dental Image The Dent และก็หมอโชคด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ